ค่ะก็อย่างเกมวันนี้นะคะที่เราเจอตุรกีเราต้องบอกว่าอย่างเซตแรกอะเราสู้กับเขาเต็มที่มาก แล้วก็เราก็ทำได้ดีทั้งเกมรับและเกมรุก แล้วก็พยายามทำทุก point อะค่ะให้ได้มากที่สุดอย่างพอกลับมาเซตสองเขาเสิร์ฟได้มีประสิทธิภาพทำให้เกมรุกของเราเลยลดน้อยลงด้วยทำให้เราวันนี้เราสู้เขาไม่ไหว
สำหรับพรุ่งนี้จะเจอกับรัสเซียเรามองเกมว่ายังไงคะ
อย่างรัสเซียต้องบอกว่าเป็นทีมที่ใหญ่แล้วก็สูงมากอย่างตัวหลักของเขาเนี่ยเป็นตัวหลักที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงเหมือนกันตรงนี้เราก็ต้องเล่นเต็มที่กับเขาทุกลูกทุกแต้มแล้วก็พยายามเก็บรายละเอียดให้มากที่สุดนะคะ
สำหรับเกมที่จบไปเป็นยังไงคะ พอใจกับผลงานของนักกีฬาไหมคะ
ก็วันนี้ได้มา1เซตนะครับสำหรับเซตแรกนะครับ พอมาเซต2เซต3เซต4เนี่ยเขาเริ่มเปลี่ยนตัวผู้เล่นหลักๆ ลงมาแล้วนะครับ ก็คือต้องบอกว่าวันนี้เขาค่อนข้างเหนียวนะครับทำเกมเสิร์ฟกับเรานะครับ เราเริ่มมีปัญหาเรื่องของบอลรับเสิร์ฟพอรับเสิร์ฟไม่เข้าจุดเนี่ยสังเกตได้ว่าวันนี้เนี่ยบอลเร็วจะออกสกอร์ได้น้อยมากนะครับ แล้วก็บอลเนี่ยจะไปหนักทางหัวเสาถ้าเป็นส่วนใหญ่ครับพอออกหัวเสาก็จะเจอบล็อกฝีมือนะครับ ซึ่งออกยากจริงครับ พยายามจะให้น้องๆเนี่ย พยายามออกให้ได้ตีทัดตีอะไรแล้ว แต่ก็ยังทำไม่ได้อยู่ดีครับ ก็เป็นแพ้ไป 3-1 ก็เต็มที่นะครับทำเต็มที่แล้วก็ภูมิใจในตัวของนักกีฬาเองครับก็ทุกคนครับพยายามอย่างเต็มที่นะครับสำหรับวันนี้ครับ
ค่ะ แล้วสำหรับพรุ่งนี้จะเจอกับรัสเซียมองเกมยังไงดีคะ
คือ สำหรับรัสเซียก็เป็นทีมยุโรปเหมือนกันนะครับ คือที่ดูมาเนี่ยก็เล่นสไตล์คล้ายๆกันเลยนะครับ มี บอลหลักเป็นบอลโครงสร้างค่อนข้างเยอะครับ ได้เปรียบเรื่องของหน้าบล็อกนะครับ เราเองก็ต้อง หลักๆ เลยที่ต้องกลับไปแก้ไขก็คือเรื่องของเกมรับเสิร์ฟนะครับ ถ้าเราเดินบอลเร็วไม่ได้แล้วออกแต่บอลหลักอย่างเดียวเนี่ยค่อนข้างจะเจอหน้าบล็อกที่สูงนะครับ190กว่าทุกคนเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวกลับไปดูเกมกับรัสเซียนะครับในคืนนี้ที่กลับไปที่โรงแรมแล้วก็เดี๋ยว วางแผนกับทุกทีมก็เน้นเรื่องของเกมรับเสิร์ฟนะครับ แล้วก็อาจจะเดินบอลสั้นให้มากขึ้นนะครับ บอลผสมผสานให้มากขึ้นครับ